สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม เป็นยังไงนอพี่น้องโชคหมานกันมานอเมื่อคืนเนี่ยลาวพัฒนา วันศุกร์ที่หนึ่งธันวาสองห้าหกหก บนมันก็ออก สี่เก้าเก้าล่างก็ออกสองสี่ โชคหมานกับปูหาเจ็ดแปดพี่น้องของปูหาเจ็ดแปดเข้าตกกลับ เข้าตกกลับนะพี่น้องของปูให้สี่สอง เลขออกสองสี่ เลขบนมันออกเก้าเก้าของปูเป็นหกหกซะเนาะพี่น้อง แต่เลข จับคู่ของปูเข่าตกกลับ เลขออกสองสี่ของปูเป็นสี่สอง ก็ถือว่าเข่าเนาะพี่น้องเพราะว่าปูให้ไปกลับ เลขวิ่งลูดกับเข่าที่สี่ เลขวิ่งเลขลูดกับเข่าสี่ เลขจับคู่เข่าตกกลับ ของปูหาเจ็ดแปด เอาเข้ามาตามกันต่อ วัน วันที่หาได้พี่น้องเด้อ วันอังคารที่หา วันจันทร์ที่สี่ลาวพัฒนาบ่ออกเป็นวันศาสตร์วันหยุด ไปออกวันที่หา ไปออก ไปออกวันอังคารที่หา ลาวพัฒนา วันจันทร์ไม่ออกเป็นวันหยุด วันอังคาร ที่ห้า หกหก ปู่ห้าเจ็ดแปด บนล่างวิ่งลูด สาม บนล่างวิ่งลูดสามกับสี่ จับคู่บนล่างไปกับ สามสาม สามสี่ เอาเลขบ่หลายตัวตัวนี้ สามสี่สี่สามตัวนี้ กลับในตัวเลย สี่สามสามสี่ แล้วก็สี่สี่ โอ้เลขปูบ่หลายตัว เฮ้ย แบบนี้รูดรูดไปยัง รูดเบิ้ล เลขเป่าเลขเบิ้ลเอ้าคือสิมาเก่าเก่าดูใส่มือขึ้นนี่เก่าเก่าแล้ว เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เลขเบิ้ลของปู บ่มีตัวเน้นได้พี่น้องของปูหาเจ็ดแปด สามสาม สามสี่สี่สาม สี่สี่ อันนี้เลข กันเบิ้ลนี่คือเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ปู่ห้าเจ็ดแปด ออกวันอังคารได้อพี่น้องเด้อวันอังคาร วันจันทร์บ่ออก วันอังคารที่ห้าลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดบนล่างวิ่งรูดสามกับสี่ จับคู่ก็มีสามสามสี่สามสามสี่ สามสี่สี่สามแล้วก็สี่สี่ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ หาคู่เนาะพี่น้องเนาะหาคู่ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอได้ครับเด้อ เลขบ่ได้กลับ งวดนี้เลขบ่ได้กลับเด้อพี่น้องเพราะว่าสี่สามสามสี่ปูกลับมาแล้ว มันกลับในตัวแล้ว สามสามสี่สี่เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ก็บ่ได้กลับแต่งวดที่แล้วมันเข้าตกกลับ งวดที่แล้วเข้าตกกลับ ปูให้สี่สองเลขออกสองสี่งวดที่แล้วเข้าตกกลับเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอครับผมกัดลืมเพราะว่ามันหลายมือแล้วพี่น้องเนาะมันหลายมือ มึงเด้อ มื้อนี้ก็วันเสาร์ที่สอง กันลืมเพราะว่ามันสี่มือพี่น้อง เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ธรรมะกระจัดตะขัดกระพันตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปูหาเจ็ดแปดครับผมขอให้โชคๆมันมันเรื่อยๆแห้งสุผู้สุคนก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม